มีอีกหนึ่งปัญหาเป็นหนึ่งเรื่องความเดือดร้อนอันนี้เป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมแล้วนะคะที่จังหวัดชลบุรีค่ะปรากฏว่ามีรถบรรทุกลักลอบนำสารเคมีเอาไปทิ้งในคลองริมถนนนะคะซึ่งจุดที่ลักลอบเอาไปทิ้งเนี่ยอยู่ในเขตชุมชนด้วยค่ะมีทั้งวัดและโรงเรียนชาวบ้านเนี่ยเดือดร้อนอย่างมากนะคะชาวบ้านบอกว่าน้ำก็ใช้ไม่ได้ปลาที่เลี้ยงไว้ก็ตายข้าวที่ปลูกไว้ก็ตายอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าไปช่วยแก้ไขโดยด่วนค่ะ ภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะจับภาพนาทีรถบรรทุกหกล้อไว้ได้นี่ค่ะเป็นรถหกล้อแล้วก็มีผ้าใบคือคลุมไปมิดชิดเลยนะคะจอดอยู่ริมถนนสายสามสามหนึ่งสัตหีบปราจีนบุรีหมู่สี่ตำบลท่าบุญมีอำเภอเกาะจันทร์จังหวัดชลบุรีค่ะปรากฏว่าจอดเนี่ยเขาบอกว่าเป็นการทิ้งสารเคมีลงไปในทุ่งนาในภาพเนี่ยจะเห็นว่ามีชาวบ้านจอดรถลงไปถามแล้วก็ถ่ายรูปรถแล้วก็ทะเบียนเอาไว้ได้นะคะเป็นรถบรรทุกหกล้อฮีโน่สีขาวทะเบียนป้ายเหลือง เจ็ดศูนย์ สองศูนย์หกศูนย์ ศรีสะเกษพอชาวบ้านไปถามไปถ่ายรูปคนขับก็ขับออกไปอย่างรวดเร็วแล้วพอไปตรวจสอบเนี่ยค่ะผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปดูนี่ค่ะคุณผู้ชมนี่คือสภาพจุดที่รถบรรทุกไปจอดแล้วก็เหมือนเอาอะไรลงมาทิ้งนี่ค่ะ
อืม ครับ โอ้โฮดำปี๋เลยนะครับอืม
คือ เอออันนี้คืออยู่ชุมชนท่าบุญมีนะคะตรงนี้เนี่ยเป็นหมู่บ้านแล้วก็เป็นเขตวัดเขตโรงเรียนด้วยชาวบ้านพร้อมกับนาวาโทสุนทรแพงไพรีประธานเครือข่ายภาคประชาชนสังคมแทนคุณแผ่นดินและก็ศูนย์วิจัยเตือนภัยมลพิษโรงงานภาคตะวันออกเขาก็เลยไปเก็บตัวอย่างสารเคมีที่อยู่ในคลองน้ำข้างทางไปตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าจุดที่มีการนำสารเคมีไปทิ้งเนี่ยหญ้าเนี่ยแห้งตายแล้วก็กลิ่นนี่คือเหม็นไปทั่วบริเวณเลยนะคะ
อืม
แล้วบอกว่าคลองแห่งนี้เนี่ยจริงๆแล้วส่งน้ำไปได้อีกหลายอำเภอของจังหวัดชลบุรีด้วยและดูสภาพน้ำเนี่ยค่ะ
โอ้โฮ แล้วไม่รู้ว่าคนปลายน้ำเนี่ยจะมีสารปนเปื้อนอยู่ในน้ำสักเท่าไรไปหลายอำเภอเลยทีเดียวนะครับ
ใช่ ถูกต้องเลยแล้วยังไม่รู้ว่าคือที่เอาไปทิ้งเนี่ยมันคืออะไรนะคะเกษตรกรในพื้นที่คุณสมศักดิ์จันน้อยอายุหกสิบห้าปีบอกว่ามีคนนำสารเคมีมาทิ้งตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะคะ
อืม อา ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับทิ้งมาเป็นปี
เอามาทิ้งเป็นปีแล้วแล้วบอกว่าระบบนิเวศเนี่ยเสียหายหนักมากปลาในบ่อก็ตายหมดนาข้าวก็เหลืองตายเหมือนกันค่ะเดี๋ยวลองฟังเสียงจากเกษตรกรดูค่ะ
อืม
เป็นอย่างนี้มานานหรือยังครับลุง
เออเป็นมันนี่ก็ต้องปีที่แล้วอ่ะ
โอ
แต่ปีที่แล้วเลยนะ
้ ก็คือว่าไอสารเคมีนี่มันมาจากไหนครับลุงพอรู้ไหม
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันเพราะข้ามมาเข้าบ้านแล้วเอามา มันอยู่ใต้ทางเนี่ยใครจะไปรู้ล่ะ
ก็คือมาไหลลง
นอกจากคนก็อยู่ใกล้
ไหลลงที่นาเราด้วยอะไรด้วยไหม
มันจะมาช่วงฝนตกนะ
ๆใช่เดี๋ยวมา เออ
อืม
แล้วพร้อมเลย
อ๋อ เดือดร้อนไหมครับลุงนี้
เอาก็เดือดร้อนดิ
อยากให้หน่วยงานเข้ามาดูแลไงไหมครับ
เออก็อยากให้เขามาดูด้วยอะดิแล้วมันเหม็นชาวบ้านอะไรเขาด้วยอย่างเงี้ยแล้วกินแบบเนี้ยแต่แถวนี้เขาเป็นพื้นที่สีเขียวนี่ ไม่ใช่ว่าโรงงานเกิดใช่ไหม โรงงานเกิดก็ให้เกิดที่อื่นถ้าแถวนี้เขาไม่ให้เขาไม่ให้มีโรงงานนะ
ขณะที่ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและเตือนภัยมลพิษโรงงานภาคตะวันออกนายทวีอัมพาพันธ์ก็บอกว่าได้เก็บตัวอย่างสารเคมีไปตรวจสอบรวมถึงนำทะเบียนรถเข้าไปแจ้งความไว้ที่สภ.เกาะจันทร์แล้วนะคะจะได้ติดตามผู้กระทำผิดฝากไปถึงเจ้าของกิจการหรือว่าบริษัทที่เอาสารเคมีมาทิ้งเข้าข่ายความผิดหลายกระทงที่สำคัญคือชาวบ้านเขาเดือดร้อนค่ะ
ว่ามีการลักลอบทิ้งกากอุตสาหกรรมนะครับ ก็คือตอนนี้เราจะมาเก็บตัวอย่างเพื่อที่จะเอาตัวอย่างไปวิเคราะห์ว่ามันเป็นมันเป็นของเสียอันตรายไม่อันตรายยังไงนะครับ แล้วก็จะมีการสืบหาต้นตอของของมันว่ามันมาจากไหนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะแจ้งทางกรมโรงงานอุตสาหกรรมนะครับว่า ว่าจะมีการดำเนินการยังไงต่อไปนะครับในเบื้องต้นเนี่ยสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดชลบุรีนะครับเขาก็ได้ทำการเก็บตัวอย่างบางส่วนไปส่งที่ศูนย์วิจัยและเตือนภัยมลพิษโรงงานภาคตะวันออกแล้วในในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราลงพื้นที่ดู ว่ามันมันมีลักษณะเป็นอะไรยังไงนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราก็ต้องมีการแก้ไขต่อไปนะครับผมก็คือจริงๆแล้ว ผู้ประกอบการเนี่ยก็ก็ต้องมีความ รับผิดชอบต่อสังคมเนาะไม่ไม่เอากากอุตสาหกรรมมาทิ้งอย่างนี้นะครับ ซึ่งมันทำให้เกิดความเสียหายกับชุมชนโดยทั่วไปนะครับซึ่ง